ติ ลาวว่าลาวบ่ได้ถิ่มไว้ ลาวว่าลาววางไว้ซื่อๆ <laughs> พื้นที่ของลาว ลาวว่า
คันเจ้าว่าข้อยถิ่ม มันก็สิถิ่มเบิดแหละ
<laughs> แต่พื้นที่ตรงนี้ไขควงก็สามอันเลย เบิ่ง
ซื้อมากองไว้ กองไว้โลดแล้ว อันนั้นมันบ่เห็น อันเดียวกัน เบอร์เดียวกันกัน หาง่ายกว่านี้ก็หา ถิ่มทั่วทิพย์ตัวอย่างก็หาง่ายตัว 10 อัน
แว่นตาคือบ่เห็น
เจ้าอย่าไปรวมไว้
เออ อย่าไปรวมไว้ มันสิหาบ่เห็นบ่
รวมไว้ คันหาบ่เห็นอันเดียว หาบ่เห็นทั้งหมด ระวังสิรวมไว้ ยายไว้
ช่างมันมีหลายแบบเนาะ ช่างรวมๆ ไว้ก็มี ช่างย้ายไว้ก็มี ก็เป็นแบบคือกันแบบ เลิศค่ะ เลิศ สไตล์ลาวคือสไตล์ย้ายไว้เนาะ <laughs> พุ้นน่ะ แต่มันเป็นช่าง <laughs> เป็นสไตล์ช่างวัฒนา แล้วตัวยิงอันนั้นล่ะพ่อ ยิงไม้นะ เครื่องยิงไม้นะ
นั่นแหละ
ไหน
เครื่องยิงตะปู
เออ ยิงตะปูนะ ตัวนี้เหรอ ใช้สเต็ปเปิดยังไง อุ๊ย ดึงออกก็ยากยาก เวียนหัวบ่ทุกคน เครื่องยิงตะปู ปื้ย มีฮอดแมงอีหยังมาทำรังแมงมุมบัดนี้ เคยใช้อยู่บ่นี่ เคยมีผลงานอยู่บ่ตัวนี้
เคยมีแต่ตั้งตัวหนึ่ง
<laughs> ตัวนี้เคยมีผลงานอยู่ ได้ตั้งตัวหนึ่ง ตัวใด ตัวใด หรือว่าถิ่มแล้วซะแล้วเนาะ <laughs> เคยมีผลงาน แต่ว่าตั้งตัวหนึ่งพุ้นน่ะ ซื้อมา โอ้ โอ้ เพิ่นได้ตั้ง <laughs> เพิ่นสิโชว์ผลงาน ไส นี่บ่ตั้งค่ะ
เจ็บ เจ็บ โป้ง โป้ง โป้งเลยเว้ย อย่าจื่อโลดนะ
เออ อย่าจื่อโลดนะ
กับอันนั้นเด้เจ้า
หยัง
กับอันนั้น
สกอร์บอร์ดนะบ่ โอ้ สกอร์บอร์ด โอ้ นี่บ่
คุ้มค่าแล้วบ่
คุ้มค่าแล้วบ่ จักบาทก่อนนี่ จักบาทก่อนนี่
900
900 บ่ ได้ตั้งตัวหนึ่งกับสกอร์บอร์ดอันหนึ่ง คุ้มค่าว่าซั่น <laughs> <laughs> สำปะปิสร้าง <laughs> แนมเข้าไปนะครับทุกคน ซ้าย <laughs> จักอิหยังบุ นี่เด้ เพิ่นได้อาคารนี่เด้ ความสามารถเพิ่นคือได้อาคาร ตอนอาคารใหม่ๆ หั่นนะ เกลี้ยงแท้เด้แถวนี้นี่ เกลี้ยงมินลิน รู้จักเกลี้ยงมินลินอยู่บ่ เกลี้ยงมินลิน แบบเกลี้ยงอีหลี หลังจากลาวย้ายของมาแล้ว มันก็บ่มินลินอีกจักเทื่อ ตอนแรก <laughs> ลาวว่าลาวสิเอาของจากโรงรถเนาะ เอาของจากโรงรถน่ะมาใส่หม่องอันสีนี้ แต่บัดนี้มันเต็ม ทั้งโรงรถ ทั้งสีเหลืองๆ นี่ <laughs> วัฒนาสี อันนี้อาคารนี้นะคะ ก็เป็นฝีมือเงินปันผลออมทรัพย์นะคะ เป็นทุนทรัพย์จากปันผลออมทรัพย์นะคะ ปันผลเงินกู้นะคะ ไม่ใช่ปันผลดอกเบี้ยเงินฝากนะคะ ปันผลเงินกู้นะคะ ส่วนลำโพงและแอมป์ใหม่นะคะ เรามีแอมป์ใหม่ เอ้ย มิกเซอร์ใหม่นะคะ ได้จากเงินกู้ป้าติ๋มนะคะ <laughs> ป้าติ๋ม ส่วนลำโพงนั้นนานแล้วนะคะ หลายปีแล้วนะคะ เราก็ได้มาหลายอย่างนะคะ ชีวิตนี้ โดยการกู้นะคะ ไม่กู้ก็ไม่มีนะคะ ไม่มีก็ไม่ได้มารกแบบนี้นะคะ ก็อาจจะบ้านสะอาดบ้านเกลี้ยงเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ยอมบ้านรกนะคะ <laughs> มีเกือบซุอย่าง ว่าแต่สิพ้อบ่ส่ำนั้นล่ะ อันนี้ปรนันท์พยายามจัดมาเป็นพวกแบบท่อ PVC นะคะ ทุกๆ อันเลยนะคะ มีฮอดเครื่องตัดกระดาษ เอ้า เบิ่ง เครื่องตัดกระดาษใหญ่เลยนะคะ แบบสับกระดาษครั้งเดียว ชึบ เครื่องมิกแบบแก๊สนะคะ ใช้ไม่เป็นค่ะ ซื้อมาเหมือนกันนะคะ ยังไม่ได้ใช้นะคะ อะไรอีกคะ ขาตั้งไมค์ทั้งหลายทั้งปวง ขาตั้งกล้องนะคะ ที่เก่าแล้วบ้างอะไรบ้างนะคะ สัมปปิสร้างนะคะ ลาวบอกว่าลาวซื้อย้ายไว้นะคะ ลาวบ่ต้องการจัดประเภทของของนะคะ ลาวบอกว่าซื้อย้ายไว้ ให้มันเห็นทุกที่นะคะ แต่ว่าตัวนี้จะใช้นานสุดแล้วนะคะ ตลับเมตรนี่ ตั้งแต่สมัยปรนันท์ยังเรียนอยู่ ม.ต้นมั้งตัวนี้ วัดได้หลายเมตรเลยนะคะ ยาวมาก สายเปียกนะคะ แสดงว่าน้ำเข้านะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้ อันนั้นคือช่วงเพิ่นเห่อไฟฟ้านะคะ ช่วงไฟฟ้าขึ้นดีดไปที่ 9,000 นะคะ ไฟฟ้ารวม คุณนายก็จัดชุดใหญ่เป็นหนี้ไป 70,000 นะคะ เริ่มต้น แล้วคุณนายก็ ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะคะ กับป้าติ๋มนะคะ แต่คุณนายก็ลดค่าไฟได้จากเดือนละ 9,000 เหลือเดือนละประมาณ 3,000 กว่านะคะ <laughs>
หยัง
คุณนายใช้หลอดไฟ คุณนายใช้แผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดกี่ตัวฮะ
อืม
ทั้งหมดจักตัว
อิหยัง
โซลาร์เซลล์จักแผง
10 กว่าแผง
10 กว่าแผงนะคะ 10 กว่าแผง นับไม่ถ้วนนะคะ นับไม่ถ้วนเพราะว่า 10 กว่าแผงนะคะ
15 แผง
15 อันนี้ศาลา
14 แผง นี่เทิงเก่า
เทิงเก่า
เก่า เก่ากับ เก่ากับห้า
เก้ากับห้าก็เป็น 14 บ่
เก้ากับหก หนึ่ง
อาคารมันบ่โยนบ่พอนะ มันคือจั่งโยนๆ
เออ ก็โยนท้องช้างแน่น้อยหนึ่ง
<laughs> โยนท้องช้าง อันนี้ศาลาที่ซื้อมาตอนนั้นเท่าไหร่ ซื้อมาเท่าไหร่ศาลานี่
40,000
40,000 พู้น
สิขาย 10,000 มีผู้ใดเอาอยู่
<laughs> ขาย 10,000 ทันมีผู้ใดเอา สิแถมฮอดอันนั้นเด้ สิแถมฮอดอิหยังก็ทรานซิสเตอร์พู้นเด้ แม่นบ่ เออ ทรานซิสเตอร์เด้หั่น ขาย 10,000 พร้อมอันนั้นน่ะ โต๊ะรวมตรงนั้นนะคะ โต๊ะไม้ ขาย 12,000 ก็ได้อะ ขาย 12,000 มายกเอาเอง ขาย 10,000 ยกเอาเองบ่ ขาย 10,000 ยกเอาเอง มาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิแปลงที่ตรงนี้ใหม่ ต้นจันผานี่ก็ใหญ่เติบ ขนาดบ่ได้หดน้ำแล้ว นะคะ อันนี้คือชีวิตของคุณวัฒนา โอ้ เพิ่นปิดไฟแล้วบ่ให้เห็นว่าเพิ่นหก ลำโพงนี่สิบ่เก็บเข้าบ่ อ้าว สิรอฝนวันนี้บ่
เออ สิตากฝนนี่มันพังกว่านี้
โอ้ย
มันก็สิพูดอยู่สิบ่เสียดาย
<laughs> อีหลีบ่เดี๋ยวนี้
เอามัน
มาเก็บเลย ฮะ
มันพังแล้วเนาะ
โอ้ย ยี่ห้อ NPE นะคะ ยี่ห้อมีมาตรฐาน พังแล้วก็เก็บไปทางในแล้วเนาะ พังอีหลีบ่
ไงอุปกรณ์อยู่ น้อยๆ หน่อยหนึ่ง
ข้อยสิจ้าง ข้อยสิเอิ้นเด้ ข้อยสิเอิ้นเขามาเอาเด้ มาชั่งกิโลขาย นะคะ ยกตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ จนแก่นะคะ เริ่มเฮ็ดคาราโอเกะตอนปีใดเกาะ ฮะ
เจ้าอายุ 3 ปี
ข้อย 3 ปีเริ่มเฮ็ดคาราโอเกะ จนข้อยอายุสิ 30 บ่ จนข้อย 28
28 25 ปี
เออ ทำคาราโอเกะมา 25 ปี
เรียนรู้เป็นครู
จนเรียนรู้จนได้เป็นครู อัน อิหยังเกาะ งานแรกรับของไผ รับงานผู้ใด
ของโรงพยาบาล
ของโรงพยาบาล
รับ 500
รับ 500 บาท สมัยนั้น <laughs> โอ้ โรงพยาบาลเขมราฐนี่บ่
เออ
กางเกงในออก กางเกงในออก
นี่จีสตริงเนี่ย จีสตริงเนี่ย จะจีสตริงนี่หว่า
เออ อันนี้ของเล่นบักฟิวเตอร์ รับงานโรงพยาบาลแล้ว ต่อมางานหยังบัดนี้
โอ้ย บ่ได้จำได้
เออ
งานส่วนมากงานกำ
งานกำคืองานศพบ่
บ่แล้ว งานกำคือออกลูก
โอ้ งานออกลูก บ่ งานกำคืองานออกลูกบ่
เออ อยู่ไฟ อยู่กำ
อยู่กำบ่
เล่นป๊อกเด้ง
เด้งป๊อกเด้ง
เออ ผู้ร้องเพลงก็ร้องเพลง ผู้เล่นป๊อกเด้ง เล่นป๊อกเด้ง
กำลังสัมภาษณ์ผู้เฒ่าอยู่ เออ ประวัติศาสตร์ชีวิต
สัมภาษณ์ไว้ หาไปเพื่อนมือ
เดี๋ยวเขาสิว่ามีเรื่องเล่าอ่ะ เปียกเบิดนี่
เออ บ่ไหวดอก ไป
จักเมตรนี่ ซื้อมาแต่ยามใดนี่
ซื้อมาตอนเขาเอาที่
เอาที่ใด
ตอนเขาเอาที่ใส่หนี้
ตอนเขาเอาที่ใส่หนี้ ตอนใด ปีใด
ปี 2500 เท่าไหร่ 40 กว่านี่แหละ
40 กว่า
42 นี่แหละ
เขาเอาที่ใส่หนี้ก็เลยซื้อ ลงทุนซื้อตลับเมตรบ่
เดี๋ยวเราไปวัดที่ เมียจื้อ
เงินก็บ่ได้ ได้ที่ เอาตลับเมตรไปวัดที่ บัดนี้ที่ขายไปแล้วบ่บัดนี้
เออ ก็ที่ขายต่อไปแล้ว ให้ผู้หมวดจูไปแล้ว
เออ ให้หมวดจูไปแล้วบ่
ที่
ได้จักบาท
ที่ผู้หมวดหมี ที่ 4 ไร่ ไร่ละหมื่นเว้ย
4 ไร่ละหมื่นบ่
ที่หินดินดาน
ที่หินดินดาน ยาวจักเมตรนี่
ลานหิน ฮะ
ยาวจักเมตรนี่
ยาว 50 เมตรมั้ง
โอ้ ยาวแท้ มันเปียกน้ำเบิด
แม่นมัน 90
100 เมตรบ่
92 ฟุต 92
92 เมตรเด้อหั่น โอ้ 93 93 มันสิมีเมตรอยู่ตัว
100 เว้ย มันบ่มีเมตรแล้ว เป็นนิ้ว
อีกฝั่งหนึ่งเด้ มันก็สิเป็นเมตรตัว
นี่ 100 ฟุตนี่
มันก็สิมีเมตรอยู่ฝั่งนี้ 30 เมตรแล้วนี่ นี่ 30 เมตรนี่ 30 เมตรนี่ ก็สุดบ่
สุดเท่านั้น 30 เมตร
เออ 30 เมตร เว้าหลาย <laughs> มันเปียกอยู่ อย่าฟ้าวเก็บ
มันบ่หมู่ดอก มันบ่นั่นดอก
มันบ่ขึ้นสนิมดอกเนาะ ตอนแรกก็ว่าสิเฮ็ดห้องเหลืองนี่ เก็บของ โรงรถนี่สิไว้จอดรถ
เออ เดี๋ยวนี้ก็ยังว่าเฮ็ดอยู่
<laughs> รถก็จอดทางนอกคือเก่า โอ้ย <laughs> ฮะ
รถจอดอยู่หั่น 3 ล้าน
<laughs>
2 ล้าน
โอ้ย หลาย
นอก 2 ล้าน
หลายกว่าหั่น
อยู่นี่ประมาณบ่พอแสน
<laughs> เวอร์หลาย
อยู่ดีกว่า
บ่พอแสนจังได๋นี่ เขาว่าฮอดอยู่เด้นี่ ฮอดอยู่แล้ว แต่รถฟิลเตอร์ก็คันละ 1,500 แหละ 2,000 สองคันก็ 3,000 แหละ แม่นบ่ เครื่องตัดตัวนี้ก็ 30,000 ยังสิว่าบ่พอแสนอีกอยู่
ฮะ
เครื่อง 15,000 ยังสิว่าบ่พอแสนอยู่ อันนี้ก็ล้านคือกันล่ะนี่ ข้อยว่านี่ เฮ้ย อย่ามาว่า อย่าตีต่ำหลาย เงินที่เจ้าของเล่นนะ <laughs> แม่นบ่
อิหยัง
อย่าตีต่ำหลาย เงินที่เจ้าของเล่นนั่น เล่นซื้อของเล่นนี่ <laughs> เพิ่นว่าเพิ่น 100,000 เพิ่นว่าตรงนี้ แต่ดอกลำโพงก็ไปเลย แต่มิกเซอร์ก็ไปเลย นี่ เครื่องนี้ก็ 15,000 นะคะ เครื่องตัดสติกเกอร์ โปรเจคเตอร์เท่าไหร่
โปรเจคเตอร์ตัวละ 15,000
ตัวละ 15,000 โหด ปานนั้นแล้วเว้าเป็นแสน เป็นล้านพู้นแหล้ว มันพังบ่เดี๋ยวนี้ มันก่อบ่กลับบ่
มันออกจากโบก มันออกจาก
นี่ โปรเจคเตอร์ตอนนี้ที่ใช้ได้มีสองตัวนะคะ ตัวที่ใช้ไม่ได้ตรงนั้นก็มีนะคะ สีขาวๆ ตรงนั้นนะคะ ตัวที่ทิ้งไปแล้วก็มีนะคะ ตัวที่ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ สามมิติก็มี แต่ว่าขายไปแล้วบ่
แต่ว่าได้ มันกี่ตัว มันว่า 4,000 ลูเมน
ใส่ก็บ่ได้
ลูเมน LED บ่คือ บ่คือลูเมนหลอด
ฮอดก็บ่ได้ขายต่อซ้ำบ่ โอ้ย ตัวนั้นจักบาท ตัว 3D นั่น
โอ้ 7,000 พุ้นเด้
แม่นอยู่บ่ แม่น 7,000 อยู่บ่ ตั๋วบ่จัก <laughs> ขาตั้งไมค์ตัวนี้นะคะ 750 แถม อันมีหัวพร้อม หัวเท่าใด เขาได้บอกราคาหัวอยู่บ่
มันเขาแถมบ่ เขาหัว 25 บาท หัว 50 บาทนี่แหละ
อ๋อ นั่นคือ เขา
สแตนลีย์อย่างดี
เขาซื้อที่ เขาเอาที่ใส่นี่ ซื้อตลับเมตรไปวัด <laughs> ค่ะ <laughs> ตลับเมตรเท่าใดเกาะ
300 400
300 400 อันนี้ก็คือห้องคุณวัฒนานะคะ คุณวัฒนาก็เซียนไม่เซียนต้องดู นี่ เซียนไม่เซียนต้องดู คุณวัฒนาก็จะมีเนาะ คุณวัฒนามีใบจบคณะสวัสดิ์ด้วยนะคะ เกรดก็คือ
อาจารย์ข่อยที่นั่นอยู่
อิหยัง
อาจารย์ข่อยที่ขึ้นตัดสิน
ตัดสิน
ศาลรัฐธรรมนูญ
บ่ อาจารย์เจ้าบ่
เออ
ตัดสินประยุทธ์นี่บ่ ผู้ที่เท่าใดล่ะ
ศาสตราจารย์ ดร. จิรนิต หาวานนท์
บ่ โอ้
แต่ว่าเขาอ่านจิรนิติ ตะกี้เขาเอิ้นจิรนิตซื่อ
จิรนิตบ่
ไปขี้หามึงเด้อ
เออ
อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยอยู่
บ่ เออ
ถ้าเราตัดสินประยุทธ์ไปมันก็โพดแล้ว
<laughs> ถ้าเราให้อยู่เด้
กฎหมายข่อยที่หาวิชา
คุณวัฒนา ศรีบัวพิมพานะคะ นายวัฒนา นานอหนูนะคะ แต่ตอนนี้เป็นนานอเณร เกิดเมื่อ 2508 นะคะ สัญชาติไทย วุฒิเดิมคือ ม.6 โรงเรียนสถานศึกษาเดิมคือโรงเรียนพลพิทยาคมนะคะ เข้าศึกษาวันที่ 10 มิถุนายน 2527 ตอนนั้นเรายังไม่เกิดนะคะ คณะนิติศาสตร์ วิชาเอกนิติศาสตร์นะคะ นบ. นิติศาสตรบัณฑิต สำเร็จการศึกษา 2531 ใช้เวลาเรียนทั้งหมด 4-5 ปีนะคะ 4 ปี 5 ปีนะคะ 4 ปีนะคะ คณิตศาสตร์เบื้องต้น สุขวิทยาส่วนบุคคล ได้ระดับมี ข ไข่ ค ควาย ค ควาย ข ไข่ ค ควาย ข ไข่ ค ควายคืออะไรคะ คอควาย พอใช้นะคะ คือเกรด 2 นะคะ กอไก่คือดีมาก ขอไข่คือดี โอ้ เกรดนั่นแต่ก่อนไหม คอควายพอใช้มีแบบนี้ด้วยนะคะ งองูคืออ่อนนะคะ เท่ากับ 1 จอจานตก 0 นะคะ รอเรือผอผึ้งนะคะ โอ้ ออกให้เมื่อสำเร็จการศึกษา 2532 โอเค มีงองูไหมคะในนี้ นี่มีงองูนะ หลักเศรษฐศาสตร์คุณวัฒนาได้งองูนะคะ ไม่น่าล่ะยังเป็นหนี้กันอยู่ทุกวันนี้นะคะ งองูก็คืออ่อนนะคะ ได้เกรด 1 นะ <laughs> อ๋อมีคะแนนด้วยนะคะ เป็นคะแนนด้วย คะแนน 75 ก็มี คะแนน 65 คะแนน 80 กฎหมายอาญาภาคทั่วไปได้ 80 คะแนนนะคะ เอกเทศสัญญา 61 กฎหมายว่าด้วยประกันภัย 64 กฎหมายลักษณะละเมิดจัดการงานนอกสั่งลาภมิควรได้ 60 คะแนน กฎหมายลักษณะประกันด้วยบุคคลและทรัพย์ 61 คะแนน เอกเทศสัญญา 3 67 คะแนน อ๋อ คุณวัฒนาเขาก็จะมีภาคเรียนที่ 1 เรียนน้อยนะคะนี่ เทอมหนึ่งเรียนอยู่ 6 วิชาเองนะคะ เทอม 2 ของปี 27 เรียนอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 วิชา มีเรียนฤดูร้อนด้วยนะคะ ฤดูร้อนเรียน 3 วิชา สังคมวิทยาเบื้องต้นได้คอควาย พ่อก็ได้กอไก่บ้างไหมเนี่ยฮะ 80 คะแนนเนี่ยตัวไหน ไม่มีเลยนะคะ กอไก่เนี่ยนะคะ คุณวัฒนาไปโรงเรียนไหมคะเนี่ย <laughs> มีกฎหมายอาญาภาคทั่วไปด้วยนะคะ ได้ 80 คะแนนได้ 80 นะคะ ไม่มีกอ แล้วที่เหลือไม่มีกอไก่เลยนะคะ มีแต่คอควาย ขอไข่ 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 คอควาย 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 ขอไข่ คอควาย 75 นะคะ ศิลปะกับมนุษย์ก็ยังได้คอควายนะคะ คอควายก็คือพอใช้นะคะ เกรด 2 นะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ อ๋อ สอบตำรวจได้นะคะ แบบนี้นะคะ กฎหมายลักษณะครอบครัวได้ 63 คะแนนนะคะ กฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งได้ 80 ค่ะ นะคะ โอ้ ยุงกัดค่ะ นะคะ อันนี้คือหน้าตาคุณวัฒนาสมัยหนุ่มๆนะคะ ก็พอจะมีผมมาปกๆบ้างเลยนะคะ <laughs> โอเค อันนี้คือห้องคุณวัฒนานะคะ เสื้อคุณวัฒนาตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มนะคะ เสื้อเก่าแล้วนะคะ สมัยเป็นตำรวจน้อยนะคะ แล้วก็มีชงชั้นนะคะ โน้ตบุ๊กนะคะ ที่เขามาซ่อมและซ่อมไม่ได้ แล้วของปรนันเองที่เอามาแล้วก็พังนะคะ อันนี้คือเอาของปรนันมาแล้วก็พังนะคะ นะคะ ชึบ มีโดรนที่แบบพังแล้วพังอีกนะคะ คงต้องเก็บเงินซื้อโดรนใหม่นะคะ เนอะ มีลำโพงดอกน้อย มีเครื่องช็อตไฟฟ้า มีเครื่องปริ้นนะคะ สภาพนะคะ คนมีอายุนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ของหลงๆ เลยๆ นะคะ อันนั้นหลานมาเขียนแล้วก็น้ามาเขียนนะคะ น้าก็มาเขียนด้วยนะคะ เชียร์กับหลาน จะประมาณนี้นะ มีกระเป๋าแขนนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อให้เป็นของขวัญหลานนะคะ แต่ว่าความจริงแล้วเพิ่นน่ะอยากได้นะคะ โอเค วันนี้ก็ขอนำเสนอคุณวัฒนาเพียงเท่านี้นะคะ <laughs>